안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง TWICE ในตอนนี้นะครับ TWICE เนี่ยได้ปล่อยโปสเตอร์ออกมาพร้อมกับการประกาศกลับมาอีกครั้งพร้อมความแซ่บแบบหวานๆ เห็นแล้วเนี่ยรู้เลยนะครับว่ากลับมารอบนี้ TWICE จะมาพร้อมกับสิ่งที่แฟนๆเนี่ยคาดไม่ถึงแน่นอนจากความหลากหลายของเสื้อผ้าที่ใส่เดาได้จากรองเท้านะครับลุคแซ่บแซ่บแบบเปรี้ยวซ่าแน่นอน TWICE ของเรานะนะครับมาพร้อมกับความปังเสมอ รอบนี้ประกาศพร้อมกับมินิอัลบั้มที่ สิบสี่ นะครับ Strategy Title Track นะครับ Strategy featuring กับ Megan Thee Stallion เป็นการคัมแบ็กที่แบบวางกลยุทธ์ไว้แล้วนะครับ นี่คือ Strategy ของสาวๆ TWICE ที่จะกลับมาสร้างความปังให้แฟนๆ ได้เห็นกันนะครับ พร้อมกับประกาศไว้เลยเดือนธันวาคม TWICE จองวันที่ หก แล้วนะครับ กับการคัมแบ็กของวงแบบครบ member ทุกคนเหมือนเดิม นอกจากนี้เนี่ยยังได้ร่วมงานนะครับกับอีกหนึ่งแรปเปอร์ดังเลย Megan Thee Stallion แรปเปอร์ชื่อดังนะครับที่มีผลงานมากมายจะมาช่วย TWICE เนี่ยสร้างความแซ่บขึ้นไปอีกแรงนะครับ รอบนี้เอาแบบจุกๆแน่นอนแฟนๆคาดหวังกันแล้วนะครับเราวันเนี่ยบอกว่าการกลับมาของ TWICE รอบนี้กลับมาเพื่อจะตะโกนให้ทุกคนได้รู้ว่า TWICE ยังอยู่และก็ยังคงเป็น TWICE ที่แข็งแรงแข็งแกร่งตลอดไป ในตัวโปสเตอร์เนี่ยทุกคนจะใส่รองเท้าคนละแบบคนละสไตล์กันไปเลยนะครับ มีทั้งส้นสูง รองเท้าบูทมีแบบผ้าใบ sneaker ด้วยแต่ทุกคนนั้นล้วนเหยียบอยู่บนแผ่นโฟมนะครับที่เป็นจิ๊กซอว์แผ่นเดียวกัน และก็มีเพียงแค่แผ่นเดียวเท่านั้นด้วย เหมือนกับว่าต่อให้พื้นที่ยืนเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป ไม่รู้หรอกว่าความหมายเขาจะสื่ออะไรแต่เราคิดแบบนี้นะครับแล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างกับโปสเตอร์เตรียมรับความปังความจึ้งของ TWICE กันได้หรือยังนะครับคอมเมนต์มากันได้เลยคลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมจะรีบมาแชร์กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ